ตอนนี้ตี 5 42 43 เดี๋ยวพามาทำแซนด์วิชอบร้อน ใช้ตัวเครื่องทำแซนด์วิชของ aimi ตัวนี้นะ ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน ล้างทำความสะอาดง่าย แล้วก็ทำแป๊บเดียวก็ได้กินแซนด์วิชร้อนๆเลย เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลย ง่ายๆจากแซนด์วิชไข่ต้มดีกว่า แซนด์วิชไข่ต้มนี่ก็คือง่ายสุดๆ ไม่ต้องมีอะไรเยอะก็มีแค่ไข่ต้มแล้วก็มีขนมปัง อันนี้แล้วแต่เลือกเลยชอบอะไรก็เอานั้น จะเอาไข่ต้มมาขยี้ขยี้แบบนี้เลย หรือใครจะเอามีดหั่นหรือทำยังไงก็ได้ อันนี้แล้วแต่สะดวก ผมก็แบบเอาง่ายๆแบบนี้เลย มายองเนสของไอตัว QP ตัวนี้แนะนำอร่อย ก็ใส่ไปเลยแบบนี้ ใส่ให้พอดีพอดีนะ อย่าใส่เยอะเกินเสร็จแล้วจะได้ไข่ต้มที่เอามาทำไส้แซนด์วิชประมาณนี้เลย เสร็จแล้วก็เอามาใส่ในขนมปังได้เลยทุกคน ทำกินเองก็คือใส่ไส้แบบเยอะๆก็ได้นะ ใส่ขนมปังเข้าไปแบบนี้เลยหลุมเขาจะแบบลึกมาก มันจะมีแบบยี่ห้อที่แบบยี่ห้ออื่นอะหลุมมันจะไม่ลึกขนาดนี้เวลาแบบทับมาแล้วขนมปังมันจะแบนมาก แต่นี้ทับไปแล้วคือขนมปังเหมือนในร้านสะดวกซื้อเลย แล้วก็ปิดฝาลงไปแบบนี้เสียบปลั๊กไฟมันจะขึ้นตรงนี้ก็คือเครื่องทำงานอยู่ ถ้าทำงานเสร็จไม่เกิน 3 นาที ไฟตัวนี้ก็จะดับก็ได้แซนด์วิชแล้วง่ายมากๆ เปิดกันเลย นี่ได้แซนด์วิชแบบน่าทานมากดูฟังเสียงความกรอบ ทำเองใส่ไส้เท่าไหร่ก็ได้ ใครที่สนใจเครื่องทำแซนด์วิชอบร้อนของ aimi ตัวนี้เดี๋ยวผมแปะพิกัดตะกร้าเหลืองด้านล่างให้นะ ไปกดกันได้เลยใช้งานแบบดีมากๆ